สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทัวร์ไร่ผึ้งคาเฟ่กันนะคะ ไร่ผึ้งคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวเรือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไร่ผึ้งคาเฟ่เป็นคาเฟ่ในสวนอินทผลัมนะคะ จะมีอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ บรรยากาศด้านในอาคารนะคะ จะเป็นอาคารติดแอร์ค่ะ แล้วก็มีโต๊ะรองรับสำหรับลูกค้าจำนวนมากเลย ด้านนอกก็จะมีโต๊ะรองรับนะคะ เมนูอาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่าทานมากเลย
Every smile feels kinda true. Different roads beneath the sun. Somehow we all move as one. I've been lost, I've been found.
นอกจากจะมีต้นอินทผลัมแล้ว เราก็จะมีโซนสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคะ ให้น้องๆได้มาชมและให้อาหารกัน ตรงนี้น้องก็จะเป็นกิ้งก่ายักษ์ โอ้โห น้องอยู่กันหลายตัวมากเลยนะคะ
Voices change, but hearts don't lie. Different flags still wave the sky. From the corners of the street, every soul feels sweet.
อันนี้คืออะไร คล้ายๆกับจิมมี่ เอ้า จิมมี่เธอ สวัสดี อันนี้ชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะลูก สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ไปแล้ว เราไปดูกระต่าย อู้ กระต่ายทำไมสามตัวด้วยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล นั่นไงเต่า นี่กระต่ายตรงนั้น น้องกระต่าย สวัสดีค่ะ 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 ลุงเต่า สวัสดีค่ะ ลุงเต่าหน่อย ลุงเต่าอายุกี่ปีแล้วคะ เบื่อแล้ว ร้อนแล้ว กลับเข้าบ้านดีกว่า ไม่ไหวแล้ว
นี่ก็จะเป็นต้นอินทผลัมนะคะ ที่เจ้าของสวนเขาก็จะห่อไว้อย่างดีเลย เราก็จะเห็นแค่ต้นและพวงเล็กๆเท่านั้นค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนปลาต่อเท้านะคะ มีให้บริการสำหรับลูกค้าด้วย ผู้ใช้บริการจ่ายเพียงแค่ 30 บาท ก็สามารถนั่งให้ปลาตอดเท้าได้เลยค่ะ
สวนอินทผลัม
บอกเลยว่าฟินเฟอร์ค่ะ ฟินเฟอร์มากๆ นอนปลารุมตอดจ้า Oh my god ประทับใจมากเลยค่ะ มาคาเฟ่นี้แล้วยังไม่อยากกลับบ้านเลย เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ บ๊ายบาย